อวยแต่ประเทศไทยเนาะ,ะเออบม่ได้อวยจังได้ได้อวยแน่บอกความจริงบางคนก็นว่าแม่นแล้วพอเป็นคนไทยก็อวยแต่ประเทศไทยเนาะก็เสิให้ว่าอยู่เล่าจนสิาเ่าตายเลยวันมีอย่างนี้เขาอยู่คนลาววางคนตาสว่างหรือย,อยังเมื่อได้เห็นคลิปหนุ่มลาวคนนี้ออกไป ถ่ายทำที่ถนนประเทศไทยสวัสดีครับสบายดีกรับทักท่ายสบายดี FC ทุกท่านเน้อครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ง YouTube บ้าเอิ์กลาวดเด้อมือวันนี้วบาเอิ๊กก็มีคลิปลิปหนึ่งนะพี่น้องคลิปชิปหนึ่งม่น่าเสนอเนอะอเจงว่าคนเล่าคนเล่าคนหนึ่งพี่น้องบุคคลหนึ่งนั่นเองเจงว่ามีไอ้คนหนึ่งน่งน,น,งนไปถ่ายชิปอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ก็ไอ้คนหนึ่ง่นได้บอกว่าหาว่าไอา้เพื่อน ไปส้มประเทศไทยนะพี่น้องบ่าประเทศไทยนะโมทนพัฒนาเราพี่น้องเอาเนาะครับก่อื่นเขามาว่าเออก็ขอกบสวายดีเด้อทุกทุกท่านเนาะที่เป็นกําลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกําลังใจให้บ่าเออทําคลิปต่อไปเนาะเอาเนาะครับพี่น้องบ่าคลิปสิเป็นจะได้เนาะพร้อมแล้วไปเบิ่งคลิปกันเลยครับพี่น้องสวัสดีครับผพขอครับลิปตามภาษาคนบ้านนอกบ่าวเล่าบ่าวเล่าโมนี ถนนพระรามสองครับกับลังงร่างดูเซ็ตเป็นช่วงๆนี่คือตอหมอเล็กเสร็จโคอยู่นี่ครับเป็นรูปร่างโคแปอกอย่างนี้สีเมื่อวา้พี่น้องฟังว่าจากคนไทยทุกคนเล่าหรอกมาคอมเมนนเมื่อวานอวยตะประเทศไทยเนาะเือผมสิตอบว่า สี่ละครับคนว่าอวยกับอวยครับบม่ได้อวยจังใดได้อวยเนี่ยบอกความจริงบางคนกับว่าแม่นแล้วพอเป็นคนไทยกบอวยแต่ประเทศไทยเนาะก็สิให้ว่าจังไดเนาะความจริงเห็นกับตาไหมคอยยู่เล่าจเถอาตายเลยวันมีอย่างเขาอยู่ พวกเราควบจริงมาอยู่ไทยตัวเพราะเราลืมตาปากได้เนี่ยเห็นบ่ละแมนบอพี่น้องโอ้นี่เสาตั้งเสาตอหมองสวยงามครับพี่น้องเรียงกันอาบราบควบจริงก็คือควบจริงครับพี่น้องเห็ให,ห้ว่าอะไดที่ให้ว่า,น,าวนี่ให้รับหูรักตาเบ่กิจวอันเล่าหนังบ่ พีดง่ามแต่วะขนาดนี่แม้แต่โค้งเล็กเขายัางออกแบบมากสำหรับพ็ดอันนี้โดยเฉพาะต่อหม้อโดยเฉพาะไว้งามดีแคมเ้นใหรรับหูรับตาเราข้างไนล่ะพี่น้องเอ้ยความจริงก็คือความจริงควาจริงก็ให้ว่าแม่นสบอถือก็ให้ว่าพิดพิดก็ให้ว่าถือสต้ ก็ง่ายเนาะตัวคนยังไงโอ้เสาต่อหมอง่ามหมดเลยทั้งส้มทั้งเบาเนี่ยส้มเป็นน้ำเบาเป็นน้ำกว้างจริงเนาะพี่น้องเนาะคอยยื้อเล่าหน่อยตุ๊ที่เฒ่าตายแหละบุมี่ยังเกิดอยู่อยู่อยู่สั่นสิก็ออกมาไทยอีก็สามารถลือมตาอาปากได้ครอบครัว่ามีเงิ่อนดอกบานนีกว่าห้นอวยยังไงกันยังไงเขาจะเลิ้นแล้ว ลนคนลแบบาานาว่าจะเลื่อนคนละแบบว่าย่ยงจันก็จะเลื่อนแบบหนึ่งมึงไทยก็จะเลื่อนอีกแบบหนึ่งที่แท้ความจะเลื่อนมันกันมืดหล่ะที่พี่บอกว่าจะเลื่อนคนละแบบอีวบึงเขานี่สะพานเขานี่เป็นบอ่อทางลวนเขานั่นสร้างเสร็จเป็นช่วงๆครับมจะเลื่อนคนละแบบจังได้ จะเลื่อนภายในรัศมีห่างกิโลเรี่ยงจันออกจากท่างออกจากเรี่ยงจันไป็นว่าหากิโลอย่างัหัวแดงจึงเครื่องจะให้ว่าไร้ถอดความจริงนั่นละ่ะความจริงก็ค,คือความจริงบไวยอวยอวยอันนี้รับหูรับตาวา่าคือเนี่ยนั่นสบอบอกว่าโอ้บ้านเมืองจะเจร่ญนแล้วลาวจะเลื่อเรื่งจันจเจริญ วจะเลื่อนคนละแบบสิบบอจะเลื่อนคนละแบ,บียบ่อมีอนจะเลื่อนมันก็ต้องจะเลื่อนนอกเมืองน้ำคอมเมนต์ชิในเมืองสิพอในเมืองมีอยู่ตึกสองตึกโคโรเฮเดย์ยุหันก็ว่าจะเลื่อนเดี่ยวบอ่อมีอันระเบิ่งขอนแก่นนั่นก็สิบ่ออใหญ่กว่ัวจะเลื่อนกว่าเวียงจันทน์พบอมบี่น้องนี่แล้วครับบอมบ่ของคนสิให้กัน รับหูรับตาบอก,ก,ว,ว,ว,กว่าจะเลื่อนยังไงเสียกันว้ยเล่าจังไงมันจะเลื่อนอีดีมันว่านในพัฒนาปันใดสักนี่ประเทศไทยเขาเนยังว่ากําลังพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆอันนั้นขเขาเออรอยพัฒนาแล้วที่เอาจะรถไฟยินมาอ่างวาัดจังสันจังสีว่ารวยวเอ้ยว่าพัฒนาแล้วแล้วก็เป็นตะของเขาเมนของเฮาชาวบ้านตาดำ มีประโยชน์อยู่บ่ได้ประโยชน์จากรถไฟฟ้าอยู่บ่พาตัวกับแพงว่าสัออาาน,อ,อ,นอยู่เห็นบ่อยู่ไทยนี่เห็นงามอีู่ีเนาะ่เห็ดแล้วเป็นช่วงๆครับนี่คือสนุนพระรามสองอยังคอยบ่อยอวยยังได้คอยเขาว่าคอย คอยว่างตรงนี่เอยก็ว่าคอยเห็นตามคอยเห็นนี่แหละเขก็ว่าตามคอยว่าว่าจะเจร่ญนกับบ้านเนี่ยจะเลรินไปได้แต่ว่ามันพักเขาขับพัฒนาไปเรื่อยๆคําว่าอวยกับแมนมันบอกอวยยังไหเขาก็บอกความจริงเขาว่าอวยพอเห็นกับตา่อยก็บอเว่าความจริงมาจากตาคอยเห็นนี่เนาะเห็นคอยไปว่าเวี่งจนพัฒนาหรือเปล่าค่ยก็บพรากล้าว่าเนาะ พอเห็นน sí so wow. so ังสันเนี่ยพอเห็นนังสันนก็ว่าจะพัฒนาทอเขาเนี่ยเออว่าอว่าังไรสันก็ความจริงเนาะหนูก้อจริงต้องรับให้ได้ไม่ไปอวยก็อวยจริงได้ให้ไปอวยจริงได้ให้รับตารับหูรับตาบ่มือตาเว้าบอกว่าจะเลื่อนจะเลื่อแล้ว เล่าเขาจะเลื่อนแล้วที่วางสี่สิบอกบอกไปแล้วกับพันนานี้กับน,นิตาไทยยิงแถวว่ากัดแข่วว่ากัดแข่วว่าว่าจะเลื่อนดล้วไว้ไอ้ไว้เล่าไป็งสั่นสบเจ้าพว่าเบิงไทยนี่บางคนกับว่าเห็นแล้วแต่หน่อยขนาดเล็กเขาออน,หนเห็ดออกมากเพื่อลูกโดยเฉพาะเขาลูก กับอันตอมอเด็กเขาก็ยังมีการอิสารขึ้นมาเนะพื่อให้มันเข้ากันกับตอมอหมอดใส่เราพี่น้องจม่มไรก็ได้ <c ười> ก็คือว่าให้กกบางคนก็ว่าคือโบอวยเล่าเนี้ยหนูสิอวยจังเลยเน,นาะก็ให้่โบความจริงหรือไม่เดี๋ยวพิจตัวคน่ำจรงเลยว่าเราจะเรื่องทั่วโลกก็หูกันหมดแล้ว เราด่ยพัฒนาวันในพัฒนาปันใดสปิดตัวว่าวัดเจริญตัวคนตัว่าเป็นเด้อกเบาคมจริงเห็นควมจริงว่าไปนแล้วในวัยไหนเนาะพี่น้องเจริญก็ว่าเจริญเนาะนี่เห็นมันนี่เจริญท้องแท่นี่ประเทศไทยโมเมนอิราประเทศไทยบอเนาะคนว่าไห่เฮ้าเบาวัดวัยจิงสันโยซีเบิ้งเบิ่งเครื่อง ต้องจอดินเขานหนิง่ายนี่ตรงหูยอดครับสุดยอดนี่แหละครับก็คือการว่าวามจริงเห็นกับตา <c oughs> <c oughs> เห็นกับตายินสองหูตารบริบบอดบริบบเห็นตาบริบบอดบริเห็นเพราะสิกว่าไปแบบ ขนาดโค้ตาบอดเขาก็ยังหูมีแผ่นปูนเขาเขาบดแล้วรถที่แท็กประเทศขึ้นหนี่เดอ้อเขาใส่นี่เลยแผ่นปูนเห็บนบ่นี่ที่เธอไล่ลายผู้ใดเสาเข็มขมันไม่แน,น,น่นหน่อยช่วงนี้ก็ลังตั้งตอหมอก็ลังขุดครับช่วงนี้เป็นช่วงไหนดอกช่วงเสาเข็มก็ลัง พปงเล็กไปบ้านในเทพปูนที่เสาปูนแล้วนี่เทพปูนแล้วความจริงหรือือความจริงถึงพวกไหนไว้จังไรเนาะเบอกความจริงโอ้ยนี่งามบ่ะนี่บนสวยงามไม่ดีบ้านเลีล่ยวได้หน่เดี๋ยวจิงน้อยนี่ขี่ไปจิงน้อยกันเป็นสิลียาเป็นช่วงนี้ตะเบิงลวด เรงกันสาบราบงามนี่แหละเพื่อว่าพัฒนาจริงๆบริอวยเห็นเต็มตาเนี่แหละเจ้าพวกเจ้าก,ก,กับเบิงแน่เดอ้อนี่เห็นบอนี่เห็นบ่โค้งเล็กเขาเนี่ยเห็ดเขาเห็ดเล็กมากเพื่ออันนี้โดยเฉพาะเขาลูกเขาส่งเขาสิออกแบบเล็กมาก,ก่อนมาสิมาเห็ดตอมอเนเห็นบอนี่เป็นระบบ เป็นระบบการออกแบบของเขายิงแรงมันโค้งกินบอนี่กินบอนี่โอ้ยนโอ้โหโค้งเล็กยึดไว้ก่อนอี่กินบอบอทางเจ้ามาเบิ่งเอาเด้อความเจริญโมเมนต์วสิเจริญคนละเบียบเลยเจริญคนละแบบมันก็ต้องจะสิงคโปร์นี่ หน่อยกุเล้าคือจะเดิ่นกุเล้าสะกรถไฟฟ้าท่องทางเขาดีบ่มีหลุงบ่มีบอบอ่มแมนคีไปเลยหัวแดงจึงคึ้งโอ้ใบใหม่สีแดงเต็มถนนดอกใหม่สีม่วงกับก้ายเป็นสีแดงนาอพี่น้องพี่มาเบิ่งข้องแท้พี่ไ,หหไอ้กวยบอขนาดบอได้กวยกันยัง ว่าอวยอยู่นี่นี่ก็ความจริงเห็นกับตาพี่น้องอย่าเหล้าเห็นต่อไปเจ้าประเทศเล้าเข้านี่กสิได้เขาเป็นตัวอย่างแบบอย่างเขาอย่างเขาค่อยฝ่ายสิได้มาอาศัยไทยตัวผู้ออกแบบให้เป็นผู้สร้างให้นานบังกลาเทศประเทศบังกลาเทศ ใชตัวไปสาษาไหยรถไฟฟ้านะกระเทศอันนี้เขาเขากับเป็นการช่วยเหลือวิถีให้ทั้งจีนมาเ็ดให้อีกบ่รถไฟความเร็วต่ำยังพัอนอันนี้อันดดนี้ก็เมื่อเยูะนี่บ่เบิเ่งเอาเบิ่งเอาการพัฒนา ลาก่อนในประเทศเขาเก่งเขาประสางหอดไฟฟ้าในบังกลาเทศมึงไม่คิดเลยเด้อบอ่เอเสือมีหอดเออมีหอดเขาเจาะอุโมงค์มีหอดโรงงานไฟฟ้าอยู่ใต้ดิน่ะประเทศไทยนะ่ะไฟย้าดินลงไฟฟ้าอสายไฟฟ้า,ฟฟา,ฟฟาลงดินอ่ะอุโมง ตอนนี้เขาก็ร่งเห็ดไปเรื่อยๆ,ๆไปเรื่อยๆบ่านแล้วง่ายดอกใส่เวลาโดนเพราะม่วงการหมูกทำหมูม่วงกับบมเมน่ง่ายๆเนาะและ้วาเบิ้งอีกสิบปีขา้างหน้าอานนี้เพอร์ไผ่ครับรุงเทพหอดร่มพลิ้ไฟฟ้าใต้ดินบุญเนาะซาหยังเป็นหลักเพิอื่นว่าเริ่มพัฒนา พอดีอววุ้ยพัฒนาไปเรื่อยพอดีอุ้ยววนี่บอกความจริงมองแถวนี่ครัเขากำลังเจาะลดบุ้งครับตั้งตั้งต่อมอแล้วลุกเด็นขึ้นมาแล้วลูกไปเรื่อยครับเดี๋ยวสิไปเบิ้งอันมองขอเขาเลี้ยวแล้วมันสีางาบดำเดยครับพีน่น้องนี่ข้างหน้านี่เป็นใครยืนเทิงกันแหละ คนบริอวณก็ว่าคนบริอวยแล้วกทิเห็้คนว่าอวยลา่มัวก็กะทิเนาะขาแยงปากมไม่น้องค้นจีิก็บอกค้นจีนเนาะกินกับตาก็บอกกับตาเป็นตัวกันกะทิจูปิดหูปิดตาแล้วก็บากค้นเสือไร้ถั่วจิ๊อีสไซจาก คนนั่นมากลัวม้า,มาก,ก็เลยกลายเป็นอันนี้การบอกภาษาส้นเสีอน์นี่โบวงามดีพี่น้องโค้งเล็กเห็นบวเขาเชื่อมเล็กเป็นรูปโค้งรูปยังเพื่อออกแบบมากให้มันเข้ากันให้มันเข้ารูปกล้อหมอนที่จะสร้างเห็นบวต้องว่างแผนทำแบบทำน,นี้บวธรรมดา เหตุลาห้องยังสะพานร้อยเดียวเปิดมีที่เปิดยิ่งใหญ่บ่อนี่บอกขึ้นล่างแล้วขึ้นล่างเ้าก็่าว่างเป็นช่วงๆครับมีเสร็จเป็นช่วงๆเล้าพิธีเปิดยิ่งใหญ่สะพานร้อยเดียวเบิ่งบันไดเพิ่นกันเด็บโพโคโรออกมาอยู่บันไดเิธีทัออกมายังบันไดตั้งเพื่อขายก็ได้เป็นค่าแรงงานคนงานเนี่ยเป็นอย่าง ก็เราสูญนะพี่น้องคนมัน,นมีความคูมบลบ่าวเลยสิสอนยังไงสิบอมยังไงรับตาแล้วงูรับตา,บบตาโวไปแล้วกับบะเบิงเน,นี่ยตายมีข้อมเล็กพี่น้องอู้นี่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 เล็กสีแดงแดงนี่ทั้งนี่นี่นี่เขาจีบว่างสะพานโอ้จีตอบอ,บอกบอกบอกเป็นบอกเป็นบอก เรื่อยๆเรื่องเล็กมันสิเลือนไดครับเรือนไปข้้งนาไปเรื่อยๆเลือนไปไเรื่อยๆหาอสีว่างที่ละคันที่ละคันว่างสะพานเอวอ่างอถนน,นนทึ่งๆอย่างเงี้ยเออยังบุกหลัพี่นอ้องเบิ้งเอานี่ของแท่เบิ้งเอาเบิ้งเอานี่นี่ใกล้จะถึงมองที่เฮาเห็ดแล้วแล้วนี่พี่นอ้องตอนนี้เขากลา็ล่างสีว่างพื้นครับ ล่างเด็กมึงหันนี่แหละต่อมาบอกที่ว่างทุลยอันทุลยอันนี่นี่ล่างเด็กเครื่งเครื่องเห็นมั้ยมีบริตต่อมาสีว่างทุลยบล็อกทุลยบล็อกนี่นี่เสร็จแล้วพี่น้องเออกระร่งการนี่นี่นี่มาเรียนรู้จะไทยนี่ต้องมาบอกผมต้องมาบอกไอ้พื่นหรอกว่าเขาอวยจังสันจังสี่ มันจะประเทศไทยมาเบิรงเนียนอ่างนี้เบิรงกเนียมนะโอ้ยนี่นี่คือไตทางด่วนเราสั่งเสร็จแล้วไม่ๆเมได้พันนี่เปิดใส่ได้ครับพี่ทางเขาสายทางขัวทางกลางมีมั้งมันบ่อี่งี้ยร่างกันเนียมสุดหลุดหูหลุดตานี่ยาวไกลครับ คลิปนี้มีความยาวประมาณ20 20วินาทีมีมละต่อยายเห็นเป็นตัวอย่างอยายเห็นว่าอันนี้ฝอยอวยประเทศไทยกับอวยดีเนาะความจริงเนาะตาก็เห็นยังสี่ผมบอกยังสี่มเมตรเสร็จแล้วตัวว่าเออจะสั้นยังสี่สบิบกว่ นยังไงพอเขาบอกทุกสันดานะ์บริษตัวคนดยร่างกายงานสารยังไงพี่น้องวันนี้กันยังได้มีเนี่ยกลอ่องต่างกล่องในรถหรอครับย่านพี่น้องเอฟที่วะก็นยังคือใส่อุป,ปกรณ์อันจะไล่าทกันนี่ซื้อมาแล้วครับวันนี้ นิ่งนิ่งเลย่ยบแต่ว่ามุมกล้องมันอาจทีแบบเหมือนเหมือนแบบเขาเขาเรียนติดถนนเนาะติดติดขอบตานขวานะตานขวามือเนี่ยไปขึ้นรถเรียนสิทธิ์ปวดเนาะขี่มาเบิง่งบู้ยมองโค้งนี่ให้ง,งามพี่นอ้องนี่นี่เครื่งองนะโค้งไปน้ำถนนเนินบ่ อ๋้ยน้ยงามไรสำรับคลิปนี้อุ้มนี่แหละครับสำรับคลิปนี้มาให้เบิ่งเพื่อเห็นให้เห็นว่านี่แหละบ็ได้เว่ยเป็นความจริงเหราให้อเขาว่าความจริงอย่าเป็นตัวประษาชนนี่งามบ่อคูยาวสุดกูขึ้นกูตาอย่าเป็นตัวประษาชนไะเป็นเบาเกาะางอจะฟ้อง ส้มเซยยังสันยังเสี่ยมีเห,หรอกดาสะพานร้อยะพานเดียวสางแล้วพื้ที่ใหญ่ร่างกายมีทางด่วนกหรสิปัจูุบันพบูบุญบอกพวขาวง้อเลี่ยงกันพุ่มพี่น้องขาวง้อกี่ว่าธรรมดานี่กือเบื้องเนี้ยนี่นี่นีประเทศไทยก็เป็นน,นี่เลยแล้วก็เดีว๋วมีที่ พิธีเปิดยังอย่างไงหรอกเขบอกเดี๋ยวไม่มีพิธีเปิดอี่ยังมากมายเ็ดแล้วแค่เปิดให้คนแลนเขาไปเลยรถแลนคนใส่เลยเอาละครับสำหรับคลิปนี้โหหลายหลายเขาสะสร้างข่อนสำนีเขาก็สร้างละรับคลิปนี้ขอโตล้ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังบอกไปว่าว่าว่าวว่ค่อยเก่งครับไปหักจมเก่งอยู่ รับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีสวัสดีครับเดี๋ยวกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับพี่น้องเอาเบิ้งต่อไปครับนี่ครับเดี๋ยวบ้านหยุดดอกให้พี่น้องเบิ้งกอนสองสัตว์บ้านร่างกาย แบตซีมืดละอืเอาสิละพี่น้องแบตมืดมันสิดอัพไปเองอกเพี่น้องมาเบิ้งมีความสวยง่ามมันว่นาก็สร้างเร้วละช่วงนี้เอาละเดี๋ยวเรัทเท้งนี้เป็นไอ้ซาดแบตซะก่อนจะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เอาเนาะครับพี่น้องมาเออเก็เห็นนาอพี่น้องที่ว่าอายเป็นแบบทายทรมเนาะการเส้นทางเป็นกับสุดหอดดีน้องพี่น้องซึ่งวัตถุนเหฐ์ใหญ่ใหญ่เนาะแบบมีสามอันนะพี่น้องมีเส้นทางหนึ่งก็อยู่กลางเส้นทางสองอันก็อยู่สองทางเนาะถือว่าสุดหนอยดีเนาะมาเอื้อก็ยังไงคนเล่าคนน่ะพี่น้องที่ว่าที่ว่าไปบอกให้อายคนว่าเราไปอวยไทยนะพี่น้องมาเออก็ยังไงเป็นมาเห็นจีบจีบในน้งกันเนาะมา เงินจิตีความจิตจะได้นะพี่น้องทีว่าเห็นความพัฒนาของประเทศไทยนาะทีว่าเก่าไกลกระโดดนั่นเองนะครับพี่น้องเอาแล้วครับพี่น้องชิปนี่ก็สิบป,ประมาณนี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนีเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเอื้อทำชิปต,ต่อไปนะครับสำหรับชิปนี่ก็กล่าวเข้ามาสบายดีบาย,บาย